มันไปแล้วขึ้นมาได้
ถึงได้แล้วใช่ไหม
ไม่นายอยู่นั่นแหละ อืม ไม่มีอะไรเลย ฮึ นั่นอะไรนะ เอีย อืม มันก็ไม่มีอะไรนี่ ฮะ
Don't shoot! We're not enemy.
อืม
I've seen the likes of you helping out other people. Can you get us to a safer place?
เขาดิ
No. Can't you see? The church is on fire.
ฮะ ระวัง เออ โย โย อืม พวกเธอเป็นไรมาก อ๋อ ไม่นะ ฉันปกป้องพวกเขาไม่ได้ อืม นั่นอะไรนะ อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปกินเยอะๆ
อี
เฮ้ย
อือ
เยอะ
เอื้อ
เยอะยังหลบได้อีกนะแก
เอาไปกิน
เยอะ
เอื้อ
เออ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 แหลกเออ
เยอะ เอาไปกินอีกหนึ่งช็อต
เออ
เยอะ เอื้อ
เออ
ปืนแกนี่สวยดี
ฮ่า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 ฉันขอแก้มสองข้างนี้แล้วกัน
เฮ้ย เออ
เอาไปกินอีกสี่เม็ด
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้า
ตายกินน้ำซะ
ว
นี่ เขายังไม่รู้อีกเหรอ
พวกเราสงบศึกกันแล้วล่ะ พวกเราสงบศึกกันนานแล้ว และ นายสนใจจะเป็นเพื่อนกับเราไหม ฮ่า ฉันก็เข้าใจตอนแรกก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก มันมาแล้ว
เฮ้ย แกเล่นหมาหมูนี่วะเออ
โย
เอ้ย
ตายสแก
อีอะ
เออ
อี
ก่อนจะตายฟังเสียงเพลงไปก่อนเด้อ เอื้อ
เออ เออ
เยอะ
เยี่ย
เออ เออ เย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 
แกต้องตายอย่างงี้แหละ เอื้อ ฮะ มันยังไม่ตายอีก เอ้ย เออ
ไปไกลๆส้นเท้าก่อนแกจะจมบาทอ ทีนี้นายเชื่อใจพวกเราหรือยัง เราจะกำจัดมันไปด้วยกัน